สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเลขมงคลสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำปักแรกของเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเลข จะมีโชคลาภหรือไม่และเลขมงคลของคุณคือเลขใดมาดามขออนุญาตชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณลูกเต๋ารู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้จะมีโชคลาภหรือไม่และมีโชคลาภเกี่ยวกับด้านใด เลขมงคลของชาวราศีมังกรในช่วงปักแรกนี้คือเลขใด ถ้าถามถึงเรื่องมีโชคลาภเขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ไม่มากนักแค่เพียงเล็กๆน้อยๆอย่าไปคาดการใหญ่อย่าไปคิดใหญ่อย่าไปตั้งเป้าสูงเกินไปนะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่า ต้องดูด้วยนะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเขียนเยอะเกินไปหรือเปล่าตัวเลขที่เราจะซื้อเขาบอกว่าอย่าเขียนเยอะเกินไปนะงบมันจะบานปลายนะถูกแล้วมันจะกลายเป็นว่าไม่พอกับต้นทุนที่จ่ายออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภของคุณเกี่ยวกับเรื่องงานซะมากกว่าการงานค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้เหมือนเป็นการแบบเหมือนเป็นช่วงของการที่เรียกว่าถ้าจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภมันจะเป็นการตัดสินใจลังเลรักพี่เสียดายน้องเกิดขึ้นดังนั้นก็ต้องระวัง การมีเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามก็อาจจะมีมานะคะสำหรับชาวราศีมังกรแต่ในช่วงนี้เขาบอกว่าโชคลาภของชาวราศีมังกรเองเนี่ยโดดเด่นไปทางเรื่องการงานเรื่อง อะไรอ่ะการให้การช่วยเหลือสนับสนุนซะมากกว่าที่จะไปเป็นการเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะ <coughs> เขาบอกว่า สำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกรเองถ้าใครคิดจะเสี่ยงโลกเรื่องโชคลาภถ้าคุณคาดหวังมากบางคนบอกโอ๊ยเป็นหนี้เยอะอยากที่จะถูกหวยแล้วเอามาใช้หนี้ สมมุติคุณเป็นหนี้เยอะมากอ่ะแล้วคุณตั้งใจว่าคุณจะถูกหวยเอามาใช้หนี้ คุณต้องซื้อสักแค่ไหนเพราะฉะนั้นระวังคุณจะกลายเป็นเหยื่อซะเอง แต่การที่เรียกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภไหมมีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ไม่ได้เยอะนักไม่ได้มากนักระวังการตกเป็นเหยื่อของความโลภการที่เรียกว่าเราเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขต่างๆเนี่ยระมัดระวังการโลภนัก มัก เขาเรียกอะไรนะ มากๆอ่ะหรือโลภนักมักก็ได้แร่มากกว่าที่จะได้ดีบุกนะคะดังนั้นอ่ะ สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ถ้าจะถามถึงตัวเลขนำโชคมาดาม เลขเด่นประจำงวดวันที่1สิงหาคมปีพุทธศักราช2568นะคะได้มีเลข3เลข4เลขรองคือ6 1 2 5 0เลขที่ต้องระวังอาจจะมาแบบสายฟ้าแลบมาแบบม้ามืดคือเลข78นะคะ ดังนั้นมาดูตัวเลขนำโชค ตัวเลขนำโชคในที่นี้บอกว่า มาดามจะให้ทั้งหมด3หมายเลข ตัวเลขนำโชคอาจจะหมายถึงว่าเรามีตัวเลขนี้เอาไว้เพื่อส่งเสริมเรื่องด้านหน้าที่การงานแต่บางคนอาจที่จะเอาตัวเลขนำโชคที่จะไป เสี่ยงโชคก็สุดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณกับมาดามมีบุญสัมพันธ์กัน <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> อย่างถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันในที่นี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแค่มาดามให้เลขนำโชค เลขมงคล ไป3หมายเลขคุณอาจจะเอาไปเป็นเลขนำโชคสำหรับคุณคุณอาจจะถูกก็ได้สำหรับบางคนที่ดวงเราต้องโฉลกกันดังนั้นเรามาดูเลขมงคลก่อนว่าเลขมงคลบางครั้งจะบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง15วันต้นเดือนสิงหาคมนี้ได้ด้วยนะคะ หมายเลขแรกได้89หมายเลขที่2ได้88โอ้8เยอะจัง หมายเลขที่3ได้50ทั้ง3หมายเลขนี่ถามว่าดีไหมดีนะดีเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานนะเขาบอกว่าด้านหน้าที่การงานต้องเน้นนะว่าใครที่ทำงานกลางคืนเปิดผับเปิดบาร์ทำงานเกี่ยวกับการด้านให้การบริการต่างๆหรือว่าคนที่ทำงานกลางคืนเกี่ยวกับด้านการให้บริการต่างๆเรียกว่าดีนะ จะพบกับ ลูกค้าชาวต่างชาติที่จะมาสนับสนุนมาติดคุณมาชอบคุณเปย์ดีทิปดีก็ว่าได้ ส่วนถ้า สำหรับใครที่ทำงานประจำ อย่างเช่นทำงานประจำทำงานราชการ89 88แล้วก็58ถือว่าดีดีเกี่ยวกับด้านการพัฒนาต่างๆใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าอาจจะส่งตัวไปดูงานต่างประเทศคุณอาจจะได้รับคัดเลือกที่จะต้องเป็นคนที่จะได้ไปหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการอยากจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า อยากจะทำธุรกิจกับต่างชาติหรืออยากจะไปลงทุนในการที่จะทำสินค้านำเข้าส่งออกจัดว่าดีในช่วงนี้ หรือใครที่ จะศึกษาต่ออยากจะรู้ยังคิดไม่ออกว่าเราจะเอาแขนงไหนดีจะยังไงดีที่จะเหมาะกับคุณคุณเหมาะกับการที่จะเรียนเกี่ยวกับด้านภาษานะคะ ส่วนบางคนก็อาจที่จะเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะมาทำ sideline เปิดโรงเรียนสอนติวต่างๆเพราะฉะนั้นในการเปิดโรงเรียนสอนติวของคุณควรที่จะต้องมีสอนภาษาด้วยภาษาต่างชาติอย่างเช่นภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นควรมีนะคะ สำหรับ ใครที่ทำงานพวกเปิดผับเปิดบาร์เปิดคาเฟ่ทำงานกลางคืนต่างๆเขาบอกว่ามี3หมายเลขนี้ดีนะเรียกลูกค้าดีเลยทีเดียวแล้วก็จะเจอลูกค้าประเภทสายเปย์อาจจะจู้จี้แล้วบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เรียกว่าทิปดีเงินดีนะคะส่วนใครที่ทำงานด้านการให้บริการต่างๆก็จะเจอลูกค้าที่ประเภทสายเปย์นะคะเราก็จะได้ทิปดีอยู่ทีเดียวดังนั้น3หมายเลขนี้ ใครที่ทำงานประจำก็เขียนใส่กระดาษกาวไว้ก็ได้แปะไว้ที่โต๊ะทำงานทำให้คุณมีอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะต้องบอกก่อนนะ3หมายเลขเนี้ยมันอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะต้องลงมือทำคุกคีกับงานด้วยตัวเราเองแต่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายหัวหน้างานจะมองเห็นความรู้ความสามารถความกระตือรือร้นในตัวของคุณและทำให้คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยคุณมีเจ้านายหัวหน้างานที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบ ไม่มีการผลักดันเราแบบก้าวกระโดด เขาจะผลักดันเราด้วยความสามารถดังนั้นถ้าคุณมีหมายเลขเหล่านี้เขาจะมองเห็นความสามารถในตัวคุณเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความเก่งเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นเขียนอันนี้หมายเลขเนี้ยแปะไว้ที่โต๊ะทำงานครบ15วันเราลอกออกเดี๋ยวก็ต้องมีหมายเลขใหม่มาส่วนใครที่จะไปคุยติดต่อธุรกิจด้านหน้าที่การงานต่างๆหรือไป เสนอโครงการหรือไปยื่นเสนอโปรเจกต์ต่างๆ <coughs> ไปนำเสนอขายสินค้าหรือบางคนก็อาจจะไปขายประกัน คุณมีเลขเหล่านี้เขาบอกว่าจะทำให้เจอลูกค้าระดับไฮโซเจอลูกค้ามีเงินแล้วเจอลูกค้าที่ทำกับเราแบบยาวนานนะคะเรียกว่าเป็นลูกค้ากันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะผูกขาดกับเราไปเลยนะคะดังนั้นน่ะมี3หมายเลขนี้พกติดไว้ถือว่าดีส่วนใครที่อยู่ในช่วงวัยเรียน อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะใช้เงินตัวเองใช้เงินทุนที่บ้านตัวเองหรือจะสอบชิงทุนมี3หมายเลขนี้เขียนติดไว้ในใส่ไว้หลังเคสโทรศัพท์ก็ได้ เวลาที่คุณไปสอบตม.นะคะไป เพื่อไปขอวีซ่าจะผ่านง่ายใครอยากไปเรียนต่อต่างประเทศไม่ว่าจะทุนตัวเองหรือทุนต่างประเทศสอบชิงทุนคุณก็มีโอกาสที่จะได้ไปใครที่คาดหวังอยากจะไปเรียนต่ออยากจะไปทำงานต่างประเทศบางทีจะต้องไปผ่านตม.ก่อนบางทีจะต้องไป เขาเรียกว่าจะต้องไปสอบก่อนนะคะไปสอบไปสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ผ่านได้อย่างฉลุยเลยคุณติดไอ้นี้แหละหมายเลข3หมายเลขเนี้ยไว้หลังเคสโทรศัพท์อันเนี้ยมันเหมาะกับ ทุกอาชีพส่วนใครที่ คาดหวังเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภนะคะ มันมี8เยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นในงวดนี้เขาบอกว่ามันมีเกณฑ์ของดวงของการเสี่ยงโชคมันมี แต่ว่าไม่เยอะต้องบอกก่อนเลยนะ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของตัวคุณ เพราะว่าในนี้เขาพูดถึงว่า ธรรมะจัดสรร นะคะ ในเลขไพ่ก็บอกอยู่ว่าธรรมะจัดสรรคุณทำบุญมามากคุณได้มาก คุณทำบุญมาน้อยคุณได้น้อย เพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าโหเราเป็นหนี้เท่านี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะช่วยเราให้เราหมดหนี้ขอให้เราถูกหวย คุณการเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกรรมเก่าของตัวเรา มันทำให้เราไม่สบายอกไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นไอ้คำที่ไม่สบายใจเราเคยไปสร้างความทุกข์ให้กับใครมาบ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองในชาติก่อน หรือในชาตินี้ ถ้าในชาตินี้เรารู้ก็เหมือนเรากำลังใช้หนี้แต่ถ้ามันมาจากชาติก่อนเราไม่รู้ เราก็ต้องก้มหน้าก้มตารับใช้หนี้ไป ไม่ใช่ว่าโอ้เป็นหนี้เป็นสินแล้วขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ถูกหวยให้มันหมดหนี้โอ้บางคนเป็นหนี้ตั้งไม่รู้กี่แสนก็มี <coughs> ขออภัยค่ะ บางคนเป็นหนี้เป็นล้านๆเลยก็มีคุณจะไปขอแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงงงอะเนาะว่าสร้างหนี้เวลาสร้างก็สร้างเองแต่เวลาอยากจะหมดหนี้เนี่ยต้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจริงๆคนที่ช่วยเราได้ดีที่สุดคือตัวเรารู้จักที่จะใช้หนี้รู้จักที่จะจัดสรรเงินว่าเงินที่เราจะกินจะใช้มันก็ต้องมีเงินที่จะใช้หนี้มันก็ต้องมีแต่ว่ากินใช้ไม่ใช่กินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแต่ว่าเวลาใช้หนี้ฉันใช้แค่นิดเดียวพออย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะหมดเดี๋ยวมันจะต้องตามข้ามภพข้ามชาติทำให้เราต้องไปลำบากข้ามชาติไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ คาดหวังกับการที่ว่าอยากจะถูกหวยรวยเบอร์ด้วยการที่เอาไว้ใช้หนี้อย่าไปคาดหวังตรงนี้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนลูกเต๋าออราเคิลทักมานะคะ ใครสนใจที่อยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและจองคิวดูดวงกันได้ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ